แม่ดูทีวีอย่างเดียวเลยนะคะ
ถือขวดนมเองได้ละค่ะ
<laughs>
เราไม่ต้องพึ่งพาพ่อกับแม่แล้วนะ
ชิวๆเลยนะคะ
ใช่ไหมลูกเนาะชิวๆเลยเนาะ
โอ้
กินเองถือขวดนมเอง
เก่งจังเลย
สุดยอดไปเลยอ่ะ ซีอิ๊ว
<laughs> เก่งจังเลย
เออ
สบายเลยอ่ะ ต่อไปอยู่บ้านนะคะลูกเฝ้าบ้านนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปเดินห้างนะคะ <laughs> ถือเก่งมากเลยถือตั้งนานเนี่ย
เออ
สุดยอดเลย แม่หลับได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ
พ่อกับแม่สบายแล้ว
อืม นี่เขาถือเอง